Green Report วันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากขยะพลาสติกในท้องทะเลนะคะ ติดตามกับพี่บีค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Green Report วันนี้พาไปสำรวจซากเต่าทะเลนะคะ ที่เมื่อตายไปแล้วผ่าออกแล้วปรากฏว่าในตัวของมันพบแต่ขยะทะเลนะคะ พูดได้เลยนะคะว่าขยะทะเลหนึ่งขวดเท่ากับหนึ่งชีวิตเต่าที่ตายไป ไปติดตามปัญหานี้กันค่ะ
ที่เห็นใส่ขวดอยู่นี้เป็นขยะทะเลที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือได้มีการพิสูจน์ผ่าซากเต่าทะเลที่ตายแล้วหลังได้รับแจ้งพบซากจากสถานที่ต่างๆ สัตวแพทย์ประจำศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลเล่าให้ฟังว่าขยะทะเลหนึ่งขวดแก้วหรือหนึ่งโหลเท่ากับหนึ่งชีวิตเต่าทะเลที่ตายไป
อย่างอย่างอันเนี้ยต่อต่อขวดเนี้ยก็คือต่อตัวหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งเคสที่ที่ที่เป็นใช่ครับที่เป็นเคสล่าสุดที่ดังๆเลยครับเมื่อลอยกระทงที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเป็นเคสนี้
ขยะทะเลในท้องเต่าทะเลที่พบส่วนใหญ่จะเป็นพวกถุงพลาสติกหนังยางเศษเชือกอวนและเศษฉลากพลาสติก และที่เห็นในโหลใหญ่ที่สุดนี้เกิดจากซากเต่าทะเลขนาดโตเต็มวัย ยี่สิบ ปีที่ลอยเกยตื้นบริเวณหาดกินรีอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีช่วงลอยกระทงที่ผ่านมาผ่าซากออกมาแล้วพบว่ามีสิ่งแปลกปลอมในระบบทางเดินอาหารจำนวนมากเช่นหมุดตะปูจากกระทงอวนเชือกไนล่อนและแผ่นพลาสติกอุดตันในลำไส้ซึ่งเมื่อรวมๆกับเศษอาหารแล้วทั้งหมดนี้อยู่ในท้องเต่าทะเลกว่า สอง กิโลกรัม สัตวแพทย์ระบุว่าเมื่อเต่าทะเลกินขยะทะเลเข้าไปจำนวนมากจะทำให้อุดตันอยู่ในระบบทางเดินอาหารตั้งแต่บริเวณกระเพาะอาหารไปจนถึงลำไส้ใหญ่จนระบบทางเดินอาหารอักเสบไม่สามารถย่อยอาหารและขับถ่ายออกมาได้ตามปกติจึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เต่าทะเลจมน้ำตายในที่สุด ปัจจุบันโรงพยาบาลเต่าทะเลกองทัพเรือรักษาเต่าทะเลเกยตื้น หกสิบถึงแปดสิบ ตัวต่อปีในเขตพื้นที่ชลบุรีและระยองแต่ก็มีเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถปล่อยคืนธรรมชาติได้ขณะที่เต่าทะเลที่เกยตื้นและเมื่อตายแล้วผ่าซากออกมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุการตายมาจากขยะทะเลเพราะปัญหาสิ่งแวดล้อม รอไม่ได้
ช่วงนี้เต่าทะเลที่ตายไปคุณหมอบอกเลยว่าเกิดจากขยะทะเลเป็นส่วนใหญ่นะคะ อย่างเดือนที่แล้วมีเต่าทะเลตายไปสองตัว ปรากฏว่าผ่าท้องออกดูปุ๊บเจอจริงๆค่ะ ขยะทะเลในตัว
คือจะช่วยรักษาหรือจะทำลายเนี่ยอยู่ที่จิตสำนึกจริงๆนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องบี